เด็กน้อยนักเรียนเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วตอนเข้ามาที่ กรุงเทพใหม่ๆ ตอนนั้นก็ยังเป็นเด็กนักเรียน สวนสุนันทาเอ้ยไม่ใช่อะไรนะนะอ่าโสภาผ่องศรี นะคะตอนนั้นเป็นนักเรียนศิลปะ <laughs> แล้วตอนนี้ตอนนี้เป็นคุณป้าแล้ว <laughs> ก็ยังมาทานที่ร้านนี้อยู่นะคะอ่าเดี๋ยวมาดูหน้าตาสเต็กน่าทาน อันนี้เป็น pork chop เนาะเอออันนี้ pork chop กับ ขนมปังนะคะแล้วก็มีชามะนาวด้วย อ่าอันนี้เราเราสั่งอันนี้มา สลัดทูน่านะน่าทานมาหน้าตาน่าทานมากก็คือ เมื่อยี่สิบปีที่แล้วนะ เราก็มาทานที่นี่ <laughs> ยี่สิบกว่าปีละนะมาตรฐานเพราะว่าที่นี่ก็มีคนเด่นคนดังมากมายนะมาทานนะเห็นมามีพี่ตรงพี่ตูนพี่บอสอะไรต่ออะไรใครต่อใครมา มากันเยอะแยะมากมายก็แบบว่า ถ่ายรูปนะ นะคะ นี่มีรูปเสด็จพ่อรอห้าด้วย ใครผ่านไปผ่านมาที่ที่ที่หน้าเพาะช่างก็คงเคยมาล่ะ ใช่ไหม อ่า ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่เข้าร่วมโครงการ เราชนะคนละครึ่งก็ใครมี สตางค์อยู่ใน wallet ก็มาใช้ได้ <laughs> วันนี้ก็แวะมารำลึกความหลังนิดนึงเพราะว่าเราไม่ได้ผ่านร้านนี้นานแล้วนะคะตั้งแต่โห เป็นวัยรุ่น <laughs> เดี๋ยวนี้ก็รุ่นปลายแล้วนะ นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกร้านหนึ่งที่อยู่คู่กับ พาหุรัด มานานมากนะเดี๋ยวก็ขออนุญาตทานก่อนนิดนึง นะ รู้สึกว่า ตัวของชิ้นหมูนี่ก็จะแบบ ทำไม่เหมือนใครเลยนะให้ดูชิ้นหมูอีกที อ่ะ pork chop ของที่นี่นะน่าทานมากเลยนะเห็นไหม อืมนะ <laughs> นะมาอุดหนุนกันนะคะร้านรักสถาบันอีกร้านหนึ่งนะ <laughs> ขออนุญาตทานก่อนนะคะวันนี้ยังไม่ได้ทานอะไรเลยนะ <laughs> แล้วเดี๋ยวคราวหน้าไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวจะเอามาแชร์ให้ฟังอีกนะคะบ๊ายบาย